สวมเครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำ จจะที่ฉันปฏิญา เรื่องแบบสมญาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอ่อหลวงแห่งไทย มาําเสนองานวิชาการ,รครั้งแรกของผมนะครับ <ๆ S 2> ก็ดีใจนะครับที่ได้รเรับเกียรติจากสซที่เจ็ดที่จัดนะครับก็ได้นำเสนอเ,เป็นงานวิชาร,รณาแับภาคนะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับก็ไม่รู้จะ,จะแก่อ,อะไรตต่มเต้นนะครับก็ผมแค่นี้นะครับ ทดแทนคุณให้พ่อรู้